สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ วันนี้มาชมป่ากันค่ะ มาเที่ยวป่ากันค่ะ เที่ยวป่ากับยายสนนะคะ ถามว่ามาทำอะไรก็มาหาเบอร์รี่เหมือนเคยค่ะ มาหาบลูเบอร์รี่กับมาหาเห็ดค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเห็ดผึ้งหวานตอนนี้ก็ขึ้นมากแล้วค่ะยายสนก็เลยมาชมป่าก่อน ยายสนก็เลยพาพี่ๆน้องๆมาชมป่าชมวิวทิวทัศน์ในป่าค่ะวันนี้ เที่ยวป่ากับยายสนค่ะ วันนี้ยายสนสาย อ้าวยายสนสายเดี่ยวว่าสั้น เที่ยวป่ากับยายสนค่ะ วันนี้ยายสนฉายเดี่ยวค่ะ ก็เลยมีเวลาได้ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมบรรยากาศในป่าค่ะ สองข้างทางสองป่านี่จะเป็นป่าบลูเบอรี่นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะเป็นป่าต้นสนค่ะ ส่วนใหญ่ป่าต้นสนอย่างกันนี้จะมีบลูเบอรี่เยอะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะต้นไม้ของเขาจะเป็นต้นสนหนาวค่ะ กับต้นคริสต์มาสค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ถ้าเป็นต้นคริสต์มาสป่ามันจะทึบค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นต้นสนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ต้นสนเขาจะสูงตรงมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหมคะ พวกบลูเบอรี่รัสเบอรี่มันก็จะขึ้นค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะไอ้พวกลูกดำลูกแดงนั่นแหละค่ะยายสนอาจจะออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ยายสนพาพี่ๆน้องๆมาชมป่าค่ะ ตอนนี้ยายสนอยู่หน้าภาคกลางของประเทศฟินแลนด์ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะก็มาชมป่าด้วยกันกับยายสนนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะก็ เหลืออีกไม่กี่อาทิตย์เนาะค่ะ จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงมาแล้วค่ะ อากาศก็จะเริ่มมืดอย่างนี้แหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่นี่ไม่มีฤดูฝนค่ะ แต่ฝนเขาอยากจะตกตอนไหนเขาก็ตกค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเขาไม่มีฤดูฝนค่ะที่นี่ อยู่ที่นี่จะมีถึง4ฤดูค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนค่ะ พอเสร็จจากฤดูร้อนก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง จากใบไม้ร่วงก็จะเป็นฤดูหนาวค่ะ พอจะเป็นฤดูหนาวก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเราเนาะค่ะ บ้านเรามีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนค่ะ แต่ที่นี่ไม่มีฤดูฝนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ถึงไม่มีฤดูฝนแต่ฝนเขาจะตก อยากจะตกตอนไหนเขาก็ตกมาได้ทันทีเลยค่ะ ที่ว่าเขาอยากจะตกนะคะพี่ๆน้องๆค่ะอุ้ยยายสนเอาไปงั้นไป ชมป่ากับยายสนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ฉายเดี่ยวก็เลยมีโอกาสให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมป่าด้วยกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้เดี๋ยว เราก็จะเข้าไปถนนใหญ่แล้วนะคะยายสนก็ไปอยู่คนเดียวในป่าถึง5 ชั่วโมงค่ะพี่ๆน้องๆค่ะจนจะมืดแล้วค่ะ สามีบอกว่าไปตักให้เขาสัก2 ถังซิว่าเขาสั่งมา2 ถังค่ะไปหาเบอร์รี่ค่ะยายสนไปหาบลูเบอร์รี่แต่ก็ได้มานิดหน่อยค่ะ แต่เห็ดน่ะได้เยอะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะตอนนี้จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะทีนี้เห็ดผึ้งน่ะงอกเยอะมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ยายสนก็เก็บแบบฟินๆเลยค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศกับยายสนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ สงสัยแบตเตอรี่จะหมดละมั้งมืดแล้ว โทรศัพท์มืดเข้ามืดเข้าเลยพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวว่าภาพมันจะชัดไหม เดี๋ยวก็ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนไทยฟินแลนด์โดยเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะจะเข้าถนนใหญ่แล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็กลัวตำรวจนะคะเดี๋ยวยายสนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะรักทุกคนรักทุกคนค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย